สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านนะคะ ชาวราศีมังกรกันอีกครั้งหนึ่งนะคะวันนี้อาจารย์นีน่าทาโร่นะคะก็จะมาทำนายเป็นคลิปพิเศษนะคะ ในเรื่องของเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านของคุณนะคะ อยากจะบอกอะไรถึงคุณนะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ก็ต้องขออภัยทุกท่านนะคะที่มาล่าช้านะก็วันนี้ สิบแปด กันยายนแล้วนะคะ ก็หายไปประมาณ สิบ วันนะคะ ก็มีภารกิจค่อนข้างเยอะนะคะ นี่น่าทำธุรกิจหลายตัว มันก็เลยทำให้แบบว่าต้องแบ่งเวลาไปดูแลพวกเขาด้วย <laughs> ใช่ไหมเนาะ ก็ขออภัยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ มาเริ่มกันเลย อืม อ่า ขอดู นี่ต้องบอกก่อนนะว่าทำนายแบบภาพโดยรวมนะ ไม่เจาะจงดวงของใครนะคะ แล้วก็ เอ่อ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือพลังของเจ้าที่ที่บ้านของท่านนะคะ แต่ละคนนะคะ ก็ถ้าอยากจะฝากบอกแบบนี้แบบนี้มานะคะ นี่น่าก็จะพยายามรวบรวม คำพูดของท่านให้ให้มากที่สุดสื่อสารในเรื่องของท่านให้มากที่สุดถึงพวกคุณผ่านถึงพวกคุณนะคะ อ่ะ เรามา ขอดูพลังนะคะของเจ้าที่ที่บ้านของคุณกันก่อนเนาะว่าพลังของท่านเป็นยังไงบ้างนี่น่าขออนุญาตนะ เพราะว่า เจ็บไหล่ข้างนี้มาก <laughs> เจ็บไหล่ข้างนี้มากคือทำนี่น่าแบบทำงานหลายตัวแล้วทีเนี้ย มันมันเหมือนกับว่าแบบใช้ใช้แขนใช้ไหล่ข้างเนี้ยเยอะทุกวัน นะคะ ก็เลยมีอาการเจ็บนะคะ ขอพลังขอดูพลังเจ้าที่ที่บ้านนะคะ ของชาวราศีมังกร นะคะ อืม เป็นพลังของธรรมะ เป็นพลังที่มีแต่ความเก่ง เก่งในที่นี้คือนี่รู้สึกว่า พลังท่านเยอะ เยอะในเรื่องในเรื่องของคำว่าธรรมะธรรมโม พลังของบารมีศีล ศีลบารมี เยอะมากนะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือ ไม่ใช่แค่ธรรมะธรรมโม คือแต่นี่น่ารู้สึกว่าแบบท่านเก่งทุกด้าน เก่งรอบด้าน คือบางทีเจ้าที่ที่เนี่ยอาจจะเป็นเจ้าที่ที่แบบมีพลังของเวทมนต์ มีคาถา มีมนต์ มีมนต์คาถาอะไรประมาณนี้ด้วยนะ อืม เป็นไปได้นะ เป็นไปได้มากๆนะคะ แล้วก็ท่านคอยช่วยเหลือคนในบ้านนะคะ ให้อยู่รอดปลอดภัยให้แบบร่มเย็นเป็นสุขมากๆนะคะ พลังงานดีดีมาก ดีแบบดีสุดๆ แล้วก็ท่านน่ะชอบคนขยันทำมาหากิน แล้วท่านก็ยังบอกด้วยนะว่าคนที่บ้านหลังเนี้ย เอ่อ บ้านที่คุณอาศัยอยู่อะ คือลักษณะกับว่าท่านบอกว่าเป็นคนเก่ง เป็นคนขยันหาเงิน หาเงินเก่ง หาเงินคล่องนะคะ อ่า บางทีอาจจะเป็นบ้านของมหาเศรษฐีในอนาคตก็ได้ <laughs> ใช่ไหม <laughs> นะคะ ราศี ราศีมังกรเนาะ อ่ะ ขอดูซิว่า ทุกครั้งที่คุณทำบุญให้กับเจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ ท่านได้รับบ้างหรือเปล่านะคะ มังกรทำบุญให้กับท่านบ้างหรือเปล่านะ อืม ได้รับบุญไหมได้รับบุญจากคุณที่ส่งให้นะทุกๆครั้งแล้วก็ คุณไม่เคยขาดตกบกพร่อง นะคะทำบุญแบบสม่ำเสมอยกบุญให้ท่านแบบอยู่สม่ำเสมอนะคะท่านขอให้คุณช่วยในเรื่องอะไรนะคะ อืม ท่านชอบเสียงสวดมนต์ไหว้พระในบ้านมากๆนะคะแล้วก็ชอบการปฏิบัติของคนในบ้านเช่นการรักษาศีลอย่างเงี้ยค่ะ เห็นไหม ธูปเทียน ท่านใช้คำว่าธูปเทียน บางท่านเนี่ยคือไม่ได้จุดธูปไม่ได้จุดเทียนให้กับท่านเป็นเชิงเหมือนว่าบางคนเนี่ยคือไม่ได้อยู่บ้านของตัวเองเนาะอาจจะเป็นแบบคอนโดอย่างเงี้ยค่ะบ้านเช่าหรือแบบเป็นห้องพักอะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะจุดธูปหรือเทียนได้บางคนก็คืออาจจะแพ้กลิ่นธูปอะไรเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันนะคะแต่ท่านก็ไม่ได้ว่าอะไรนะคะแค่ท่านพูดมาแค่ว่าแบบไม่ได้จุดธูปเทียนเท่านั้นเองจริงๆนะธูปเทียนคือสมัยเนี้ยเนาะเขาก็จะมีในแบบเป็น อ่าแบบเสียบเสียบไฟฟ้าได้ตลอดเวลาใช่ป่ะอันนี้ก็ได้เหมือนกันนะแต่ถ้าถ้าถามว่าแบบมันจำเป็นไหมนะก็รู้สึกว่ามันจำเป็นในเรื่องของคำว่าแสงสว่างให้แสงสว่างที่นำทางให้กับตัวเราแล้วก็ตัวท่านด้วยเหมือนกันนะคะ อ่ะแล้วก็ท่านบอกว่า คุณน่ะเป็นคนที่มหัศจรรย์มากๆมหัศจรรย์ก็คือ แล้วก็ ท่านบอกว่าคุณมังกรคุณเป็นคนที่มีความรู้เยอะมากๆอืม มหัศจรรย์ไม่พอคือมีความรู้เยอะมากๆแล้วก็คุณสามารถเอาความรู้ที่คุณมีนะสามารถไปช่วยเหลือผู้คนได้มากๆหรือว่าอาจจะแบบเป็นการสอนอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นความรู้ทางด้านจิตวิญญาณของคุณสื่อสารหรือสอนให้พวกเขาได้รับรู้นะคะก็มีนะท่านฝากบอกแบบนี้แล้วก็อะไรอีกอ่ะนะ ขอดูพลังงาน ในบ้านนะคะพลังงานบ้านที่คุณอาศัยอยู่ตอนนี้เป็นยังไงนะคะแต่ว่าพลังของเจ้าที่ดีดีมากๆนะคะ อืม เนี่ยนะนี่น่า ตกใจนิดนึงก็คือ บ้านหลังที่คุณอยู่ทำไมส่องเห็นบ้านของมังกร ของใครไม่รู้เป็นทางสามแพร่งอะ สามแพร่งมันจะยิงเยอะกับฝั่งขวาของบ้านคุณนะสมมติว่านีน่าหันหน้าเข้าไปในบ้านของคุณฝั่งขวาของบ้านคุณอะ มันจะเป็นเยื้องตรงกับทางสามแพร่งพอดีแล้วก็มันเป็นพลังงานที่แบบว่า ทางสามแพร่งคือมันก็รู้กันอยู่แล้วเนาะว่าแบบเป็นทางของดวงจิตดวงวิญญาณเดินผ่าน เที่ยวเที่ยวมันเป็นทางทางเที่ยวของเขาอะไรประมาณเนี้ยอืม แล้วก็ ท่านบอกว่า บ้านที่คุณอยู่อ่ะเป็นบ้านที่ หนึ่ง ก็คือความใจร้อน ใจร้อนแบบว่า ถ้ามีอะไรที่ต้องสู้ ฉันสู้หมด วิ่งหัวชนฝา อืม แล้วก็อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน ท่านบอกแบบนั้น อยู่ไม่ค่อยติดบ้าน คือจะต้องแบบเดินทางตลอดไปตลอด ไปตลอดไม่ เขาเรียกว่าในอะไรนะ ไปตลอดมันไม่ได้หมายความว่า ต้อง หมายถึงแบบ มันไม่ใช่แค่คำว่าการไปทำงานทุกวันทุกวัน แต่คำว่าไปตลอดก็คือ ไปอย่างอื่นด้วย เหมือนชีพจรลงเท้าอ่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องไปเรื่องงานอย่างเดียว เออ แล้วก็มักจะมีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับบ้านคุณแบบแปลกๆ เรื่องแปลกๆ เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปุบปับกระทันหัน เป็นเรื่องที่ต้องแบบแก้ปัญหาเฉพาะหน้าตลอดเวลา อยู่แบบนี้ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝั่งขวาของบ้านคุณมันจะเป็นพลังงานที่ ที่ดูแบบดูอึมครึมนิดนึง เป็นทางเที่ยวทางเดิน ทางเที่ยวทางเดินของวิญญาณ นะ คือ หน้าบ้านของใครอ่ะนี่น่าเห็นเป็นมีบ่อน้ำ บ่อน้ำใหญ่ๆนะคะ เป็นน้ำที่แบบว่า เหมือนเป็นน้ำตก แล้วก็เป็นน้ำแบบวน แต่เป็นน้ำสะอาด เป็นน้ำสะอาดนะ เป็นแบบน้ำวนเหมือนน้ำตก แล้วก็แบบสะอาด แต่ว่าฝั่งขวาของบ้านน่ะ มันเป็นน้ำที่แบบน้ำมันขัง น้ำมันขังแล้วมันทางเดินของเขาเที่ยวของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม พยายามเปิดแสงไฟฝั่งขวาของบ้าน นะคะ ตลอดเวลานะคะ ยิ่งมีแสงสว่างมากพอเท่าไหร่ แล้วก็มีเสียงสวดมนต์ มีกลิ่นหอมของต้นไม้ดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะ หรืออาจจะเป็นแบบใช้ เอ่อ อะไรนะ สเปรย์ปรับอากาศอะไรเงี้ยค่ะ ฉีดบริเวณนั้นนะให้มันมีความหอมตลอดเวลาก็ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ แล้วก็แสงสว่าง แสงสว่างคือให้เพียงพอนะคะ อย่าให้พลังงานมันอึมครึมนะ ถ้าอึมครึมมันจะทำให้แบบ ทำให้คนที่อยู่ที่บ้านตรงบริเวณนั้นนะคือเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ตลอดเวลา หรือกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ ถ้าบ้านของใครที่ต้องนอนบริเวณของฝั่งขวาของบ้านนะ มันจะกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ง่าย นะคะ ก็ ปรับวิธีนี้ให้ก่อนนะคะ แต่ถ้าเป็นการแบบปรับแบบส่วนตัวมัน มันต้องดูลงไปส่วนตัวกว่านี้ว่า บ้านหลังนี้ บ้านเลขที่นี้กับ ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเจ้าของบ้าน แล้วก็คนที่อาศัยอยู่ ต้องปรับยังไงให้มันเข้ากัน เพราะบางคนก็คือใช้แสงไฟไม่พอ บางคนใช้กลิ่นหอมไม่พอ มันต้องมีปรับเพิ่มแน่นอน นะคะ อ่ะ แล้วก็มีอะไรอีก ท่านบอกว่า อืม เดี๋ยวนะ ท่านพูดถึงคุณฝากถึงคุณว่าคุณเป็นคนที่มีความคิดที่สร้างสรรค์มากๆ สร้างสรรค์แบบ บรรจงในการทำนะคะ ในการทำบางอย่างเนาะ เป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในเรื่องของการแบบทำมาหากิน วันนี้อยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้มีรายได้เข้ามาเยอะๆ แล้วก็ไปเที่ยวพักผ่อนบ้างนะ อ่า ไปผจญภัยบ้าง ไปเที่ยวบ้าง เออ อย่าอยู่แต่ อย่าอยู่แต่ที่บ้านเลย คือไปเที่ยวพักผ่อนด้วยเถอะกับคนที่เรารักนะคะ แล้วก็บางท่านนะมีในเรื่องของคำว่า ความเสียใจ ทะเลาะกับใครอยู่ แบกรับความเสียใจอะไรบางอย่างอยู่ในตอนนี้นะคะ อยากได้คำขอโทษจากพวกเขาเนาะ แต่ว่าทางที่ดีนะ นีน่าแนะนำก็คือรักษาศีลห้าสวดมนต์ภาวนานะ บางที เราอยากได้คำขอโทษจากเขา บางทีมันก็ มันก็ไม่ได้หลุดออกจากปากเขาง่ายๆอะไรประมาณเนี้ยนะ มันก็ทำให้เราวุ่นวายใจเท่านั้นแหละนะคะ เพราะฉะนั้นก็ สวดมนต์ไหว้พระเยอะๆนะ ใครที่กำลังเสียใจอะไรอยู่นะคะ บางคนรักน้องหมาน้องแมวมากๆนะคะ บางคนนะซ่อนอารมณ์ซ่อนความรู้สึกของตัวเองเอาไว้ นะคะ แล้วก็ไม่เปิดใจรับอะไรเลย ก็ ก็มีเหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน อืม นะคะ เร็วๆนี้คุณน่าจะมีข่าวดีนะ เป็น Wheel of Fortune นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกเดี๋ยวนะ อืม ท่านบอกว่า กาลเวลาของมัน มันเป็นไปตามจังหวะของมัน เราไม่สามารถที่จะไปเร่ง ไปรีบ หรือไปบังคับอะไรบางอย่างให้มันเข้ากับตารางเวลาของตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยให้ตระหนักเอาไว้ว่าบางทีมันก็ไม่ใช่เวลาของมันนะ อะไรเงี้ย อย่าบีบบังคับมากจนเกินไปนะคะ อย่าฟิกจนเกินไป มันก็จะเป็น เขาเรียกว่านะ ถ้าบีบหรือฟิกกับตัวเองมากจนเกินไป มันก็เป็นข้อเสียกับเราด้วย ใช่ไหม อืม อ่ะ ขอดูซิว่า เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะคะ ถ้าอยากจะฝากบอกถึงคุณว่ายังไงอีกนะคะ ท่านจะพูดถึงใครบ้างในที่นี้นะคะ เป็นเรื่องของอสังหาริมทรัพย์อีกแล้วนะ มีใครในที่นี้กำลังคิดจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินอย่างเงี้ยนะคะ อสังหาริมทรัพย์เนาะ บ้านที่ดิน อืม อาจจะเป็นเรื่องของมรดกก็ได้นะ มีการได้รับมรดกตกทอด ได้รับมรดกเรื่องบ้านที่ดิน ที่ดินแปลงสักแปลงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย จาก บรรพบุรุษจาก เอ่อ พ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ จาก ปู่ทวด เออ ไม่ใช่ปู่ทวดสิ ก็ยะ มันก็ไกลไปเนาะ ปู่ย่าตายายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเรื่องของมรดกบ้านนะคะ อืม มีการพูดคุยกันประมาณเนี้ย เรื่องของมรดกที่บ้าน แล้วก็ มีใครที่กำลังวางแผนริเริ่มอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นช่วงเวลาที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัวอยู่นะคะ มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ก่อร่างสร้างตัวอะไรบางอย่างจะประสบความสำเร็จเร็วๆนี้นะคะ แล้วก็มีเดี๋ยวนะ มีเรื่องของการไปบนบานศาลกล่าวที่ไหนด้วย มังกร ใช่ไหม มังกรไปไปบนอะไรไว้หรือเปล่า ไปขออะไรกับใครที่ไหนเอาไว้หรือเปล่า หรือว่าอาจจะไปขอกับเจ้าที่เจ้าทางที่บ้านไว้หรือเปล่า เหมือนไปบนขออะสักเรื่องหนึ่ง เดี๋ยวนะ ไปบนขอ เป็นคุณไปขอเจ้าที่ที่บ้านของคุณจริงๆ แต่คุณขออะไรก็ไม่รู้ คุณ คุณน่าจะแบบ ตอนที่ขอคุณอาจจะแบบขอ ขอหลายเรื่อง เพราะความคิดนะของคุณมันแบบ มันเป็นช่วงของการแบบคิดหลายอย่าง อยากทำหลายอย่างในลักษณะประมาณเนี้ยนะคะ การขอของคุณน่ะ ท่านรับรู้ ท่านก็จะประทานพรให้กับคุณนะ อืม แล้วก็มีใครที่ในที่นี้นะ ชอบนั่งสมาธิมากๆ การนั่งสมาธิท่านแนะนำว่าให้นั่งช่วงประมาณแบบ มันมีสองแบบ ช่วงพระอาทิตย์กำลังขึ้น และแบบอีกหนึ่งก็คือพระอาทิตย์กำลังตก อืม นะคะ บางคนนั่งสมาธิไม่ได้ จิตไม่นิ่ง มีเรื่องให้คิดวอกแวกก็มี ใจร้อนก็มีนั่งสมาธิไม่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย แนะนำนะคะ ใครที่นั่งไม่ได้คืออยากให้ไปนั่งช่วงเวลาตอนพระอาทิตย์กำลังจะขึ้น รุ่งเช้า หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็คือลองไปนั่งในช่วงประมาณแบบพระอาทิตย์กำลังจะตกดินจะเป็นเวลาที่ดีที่สุดสำหรับคุณมากๆนะคะ แล้วก็อะไรอีก อืม เดี๋ยวนะ ความยุติธรรม บางคนน่ะ ไปสอบเอาไว้เยอะมาก เร็วๆนี้มีเกณฑ์สอบผ่านสอบติด แล้วก็บางคนนะคะ มีในเรื่องของความยุติธรรมเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ มีผู้หลักผู้ใหญ่เอ็นดูเมตตาให้งานคุณ แล้วก็เขาเล็งเห็นผลผลงานของคุณมองถึงศักยภาพของคุณความสามารถของคุณ จากเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยแบบว่า ฉันไม่ค่อยได้รับความยุติธรรมจากเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงานเลย เร็วๆนี้คุณจะได้ข่าวดีจากพวกเขา หรือว่าเขาอาจจะให้ความยุติธรรมกับคุณได้นะคะ อืม บางคนนะคะ มีใครที่นี้เกี่ยวกับเรื่องของคำมั่นสัญญา เดี๋ยวนะ คำมั่นสัญญา คำสัญญาอะไรที่ให้ไว้กับใครสักคนหนึ่ง เป็นเรื่องของความรัก เป็นเรื่องของความรักนะคะ คำสัญญาว่าจะแต่งงานกับเขา อยากจะสละโสด เร็วๆนี้จะมีใครได้สละโสด ได้แต่งงานนะ อ่า เป็นข่าวดีของใครไม่รู้ แล้วก็มีใครในที่นี้ผ่านพิธีกรรมสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่งมานะ พิธีกรรมในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระ เป็นงานบุญงานดีอะไรประมาณนี้แล้วก็สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณท่านท่านรับรู้แล้วท่านก็ให้พรคุณด้วย ไปไปผ่านพิธีกรรมอะไรมาก็มีเนาะหรือบางคนอาจจะแบบว่าไป ยกครูครอบครูก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็ มีเรื่องของคำว่าการสูญเสียเกิดขึ้นด้วยนะ บางคนอาจจะเพิ่งเสียน้องหมาน้องแมวน้องกระต่ายน้องนกอะไรอย่างเงี้ยค่ะน้องปลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่า หรือบางทีคำว่าสูญเสียนี่คืออาจจะไม่แบบไม่ใช่การตายก็ได้อาจจะเป็นแบบว่าอยู่ๆน้องเขาก็หายไป แบบนั้นก็ได้ อืมแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเสียใจแล้วเราอยากได้เขากลับคืนมาแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน นะคะอ่ะแล้วก็มีอะไรอีก เออเดี๋ยวนะมังกร เห็นภาพของวิญญาณ อยู่ที่ตัวคุณด้วย เจ้ากรรมนายเวรคุณหรือเปล่า เขาเขาเกาะไหล่คุณเลยนะ เดี๋ยวนะ อ๋อเห็นละ เป็นวิญญาณผู้หญิงเกาะที่ไหล่คุณแล้วเขาก็อยู่บริเวณทางขวาของบ้านคุณด้วย ที่นีน่าบอกว่ามันเป็นเหมือนทางสามแพร่งเข้าไปในบ้านของคุณนะมันเป็นเหมือนทางผ่านที่เขาเดินเดินเที่ยวตลอดอะไรประมาณเนี้ยที่ที่เห็น นะคะ อ่ะโอเค เดี๋ยวนะขอดูต่อนะคะ อ่ะท่านอยากให้คำแนะนำในการใช้ชีวิตคุณว่ายังไงท่านบอกว่า ใครที่เสียใจอะไรอยู่อ่ะ ในตอนเนี้ย คำว่ามิตรภาพมันจะหล่อเลี้ยงความสัมพันธ์ของคุณเอาไว้นะขอให้คุณนะจงทำตามสัญสัญชาตญาณอะไรนะเดี๋ยวนะลิ้นพันกัน ทำตามสัญชาตญาณของคุณนะคะบางคนน่ะรักและก็หวงแหนอะไรบางอย่างเอาไว้มาก ใช่ไหมปล่อยวางมันบ้างนะคะอย่าบีบอย่าเร่งอย่าบังคับมันมากจนเกินไปนะคะแล้วก็ ถ้าแนะนำการใช้ชีวิตของคุณด้วยว่า มันจะมีกุญแจที่สำคัญสำหรับคุณอยู่เจ็ดอย่างเจ็ดประการด้วยกัน ซึ่งกุญแจเนี่ยเป็นกุญเป็นกุญแจที่สำคัญมากๆเป็นคุณธรรมที่คุณต้องมี ราศีมังกร นะคะไอ้ตั้งใจฟังดีๆนะเพราะว่าเนี่ยจะพูด รอบเดียวเพราะว่า ท่านก็บอกมาแบบนั้น <laughs> หนึ่งคือศีลไอ้ไม่ใช่ศีลพูดผิดศรัทธาหนึ่งขอให้มีศรัทธา เจ็ดประการเลยนะกุญแจสู่ความดีเจ็ดประการท่านบอกแบบนี้นะคะหนึ่งศรัทธาสองศีลสามหิริสี่โอตตัปปะ ห้าพาหุสัจจะ หกจาคะเจ็ดปัญญา ใครพอจะรู้ความหมายนี้บ้าง ศรัทธาคือเชื่อในสิ่งที่ควรเชื่อ อืม ศีลรักษาศีลให้บริสุทธิ์ หิริ มีความละอายต่อบาป โอตัปปะ มีความเกรงกลัวต่อบาป พาหูสัจจะก็คือความเป็นผู้ได้ยินได้ฟังเรื่องราวมามากมาย จาคะ ให้ปันสิ่งของที่ควรจะให้ เจ็ดคือปัญญา เอ่อ ยาวจัง ปัญญาก็คือความรู้จักสิ่งที่เป็นประโยชน์และอะไรที่มันไม่เป็นประโยชน์ ให้ใช้เจ็ดข้อนี้ในการดำรงชีวิต ท่านบอกแบบนั้น นะคะ นะก็พูดไปตามที่ท่านบอกนะ อืม ยาวนะคะ อ่ะ สุดท้าย ขอหนึ่งใบ ท่านบอกว่าปล่อยเรื่องราวเก่าๆไป อุ๊ย สี่ถ้วยเหรอ สี่ถ้วยคือ ความไม่พึงพอใจกับบางสิ่งบางอย่าง หรือโอกาสดีๆจะเข้ามาในชีวิตก็รีบไขว่คว้าเอาไว้นะ หรืออะไรบางอย่างที่ต้องประนีประนอมก็ประนีประนอมเถอะ อะไรบางแบบ แบบเนี้ย หรือเจอเรื่องราวที่คนแบบ เจอคนน่าเบื่อ เจอคนจุกจิกอะไรอย่างเงี้ย ก็ปล่อยๆมัน วางๆมันบ้างก็ได้นะคะ บางทีเราหาที่มันไม่ถูกใจมันก็มีเหมือนกัน อะไรที่เรารู้สึกว่า มันถูกใจเราแต่อาจจะไม่ถูกใจเขา หรือบางทีอาจจะไม่ถูกใจเราแต่ถูกใจเขาก็มีอ่ะ ปล่อยวางมันบ้างนะคะ ปล่อยไป ให้ความสงบในใจของเรากลับคืนมาให้ได้นะคะ แล้วก็ เจ้าที่ที่บ้านของคุณนะท่านพยายามจัดเตรียมแต่สิ่งดีๆให้กับคุณตลอดเวลา คอยแนะนำคอยบอกคุณตลอดเวลา ท่านคุณ ถ้าคุณนิ่งๆ ถ้าคุณ ถ้าคุณรับรู้ได้ คุณจะรู้ว่าท่านคอยบอกคุณอยู่เป็นไหนๆแหละนะคะ แล้วก็ทุกครั้งที่คุณมีปัญหาหรือเผชิญกับปัญหาต่างๆนะที่เกิดขึ้นเนี่ย ท่านจะคอยมาช่วยคุณตลอดเวลาเลย นะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ที่สำคัญคือการรักษาศีลห้าให้ครบ ถ้าเมื่อไหร่ที่ศีลห้าเรารู้สึกว่าเราทำได้แล้ว แล้วมัน มันยังไม่พอ คือแบบเราทำได้แล้วแหละ เราได้แล้วอ่ะ แต่เราเอาอีก เพิ่มอีกสเต็ปหนึ่งคือเอาศีลแปดไปเลยนะ นี่น่าเองก็ประมาณนั้นแหละนะคะ แล้วก็ สวดมนต์ไหว้พระนะคะ ลองใช้เคล็ดลับดูนะ สวดมนต์ไหว้พระเช่นบทอะไรบ้าง บททั่วๆไปนะคะ ทั่วๆไปที่เราสวดเนาะ เพิ่มเติมอย่างเงี้ยก็ได้นะ เพิ่มเติมบทสวดอื่นๆด้วยนะ แล้วก็ เอ่อ สุจริตในหน้าที่ของตัวเองนะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานอะไรหน้าที่อะไร ตำแหน่งไหนก็ตาม แค่คุณมีความสุจริตในหน้าที่ของคุณ คุณก็จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ ไม่มีอะไร ไม่มีใครทำคุณได้หรอกนะคะ โอเค เจอกันใหม่นะคะใน อี พี หน้าขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ